ในวันนี้นะครับก็มาอยู่กับร่างของเบคอนพ่อรูปหล่อนะครับน้องตัวนี้นะครับมีชื่อว่าชิคเก้นกุ๊กกุ๊กนะครับพอดีว่ามีน้องเขาท้าพี่ว่าพี่ครับเอา10 gem เนี่ยผ่าน Nightmare ซึ่ง10 gem ผ่าน Nightmare พี่ทำไม่ได้จริงๆว่ะน้อง <laughs> คิดสภาพนะถ้าสมมติ10 gem เนี่ยสามารถผ่าน Nightmare ได้จริงๆ map เนี้ยไม่ต้องมี easy กับ normal หรือ hard เลยก็ได้นะเพราะอย่าลืมนะครับว่า10 gem เนี่ยถ้าสมมติสร้างตัวละครมาแล้วก็ผ่านด่านไม่กี่ด่านทำภารกิจรายวันแป๊บเดียวก็ได้10 gem แล้วก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมก็ใช้10 gem ตามสัญญาแต่ไม่รู้นะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะสมมติว่าถ้าสมมติดวงดีเนี่ยไปเจอมิววิ่งราคา0 gem 1 gem เนี่ยก็อาจจะแบบเอ้ยผ่าน Nightmare ได้ทีนี้ก็ต้องไปลุ้นราคาตลาดกันนะครับว่าแต่ละตัวละครตัวไหนจะถูกจะแพงนะครับผมเพราะงั้นก็ร่วมเป็นกำลังใจไปลุ้นกับพี่แล้วกัน <laughs> เอาจริงตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูราคาตลาดนะแต่รู้สึกว่าช่วงนี้ราคาลงมาเยอะนะครับวันก่อนพี่ได้ Hyper มา 19,000อ่ะแล้วก็ตัวอัปเกรดที่ท่าน Cinema Man อ่ะมาในราคา 1,200เนี่ยรู้สึกราคามันลงเร็วเร็วเกินอ่ะก่อนจะไปเริ่มคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะตอนนี้ก็ใกล้ถึง 40,000 subscribe แล้วนะครับแล้วก็ขอฝากร้านซื้อตัวละครแบบปลอดภัย 100% ด้วยนะครับหาซื้อตัวละครกันอยู่เหรอจ๊ะวันนี้พี่ขอขายของหน่อยละกันร้านค้า Bew PaKorn ของเรานะครับวันนี้มีระบบใหม่เข้ามาสั่งซื้อสินค้าปลอดภัยรวดเร็วหายห่วงด้วยการส่งจดหมายสินค้ามีให้เลือกซื้อมากมายวิธีการซื้อก็ง่ายแสนง่ายอยากได้ตัวไหนก็กรอกแค่ username นะครับก็สามารถรับตัวละครได้ผ่านตู้จดหมายเลยและนอกจากนี้นะครับสินค้าใหม่จากทางร้านเราตัวละครจาก map Skibidi Tower Defense ตัวโหดตัวตึงตัวหายากมีให้เลือกซื้อมากมายตัวไหนบนเว็บไม่มีและอยากได้ก็สอบถามได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงตัวละครที่อยากซื้อให้นึกถึงร้านค้า Bew PaKorn เท่านั้นมาดูราคาตลาดดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะโอ้พวกตัวละคร godly ก็ราคาลงเยอะอยู่เนี่ย Egg Launcher Camera ก็ถูกเว้ย65 gem เองเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับถ้ามีตัวทำเงินอย่างสปิเกิลไม่ลดฟาร์มก็ได้แล้วก็ตัวแบกต้นเกมชิวๆสักตัวหนึ่งก็สามารถผ่าน Nightmare ได้นะ ตัวละครที่จะผ่านลาดบันนี่เหรอ10 gem ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไมโครเวฟ5 gem โอไฮโอ3แล้วก็ลักกี้10ทำไมแพงจังวะลักกี้จริงๆตัวนี้ดีมากเลยนะล้างสถานะได้แต่ก็น่าจะแพงไปเดี๋ยวลองหาเซิร์ฟอื่นดูก่อนละกันย้ายเซิร์ฟรัวๆคงใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับในการแบบหาตัวละครถูกๆส่วนตัวเมื่อกี้ดูก็เริ่มมีตัวละครในใจแล้วว่าจะใช้ตัวไหนบ้างเนาะโอเคนี่มัน <laughs> ไอผมของกรตอนล่างที่เป็นโกรธปะผมยังยาวเลย <laughs> โอ้ยกร ขนลุกเลยอะไปดูตัวละครต่อแล้วกัน จริงๆทำไมรู้สึกเซิร์ฟนี้ตัวละครแพงกว่าเซิร์ฟที่แล้ววะ โอ้แพงอยู่นะไมโครเวฟ4 gem โอ้โห ลักกี้49สนิกี้มันแพงจังวะจริงๆสนิกี้ก็ดีนะเอามาแบบบล็อก stun ได้อะพี่คิดว่าระหว่างหาตัวละครเนี่ยคงต้องใช้เวลาพักนึงเลยแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลานะครับตอนตัดคลิปก็อาจจะขอแบบข้ามตอนที่ไม่สำคัญออกไปนะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะโอ้ไมโครเวฟ2 gem โอ้ลักกี้สปีกเกอร์แมน3 gem เดี๋ยวถูกมากถูกมากสอยเลยอันนี้คือจำเป็นมากๆนะครับในการใช้ผ่านพวก hard กับ Nightmare เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวนี่ไมโครเวฟ2 gem โอ้นี่ถูกมาก2ตัวนี้เป็นตัวละครของเทศกาลนะค่อนข้างดีแบบดีแบบมีประโยชน์เลยเว้ยโอ้รู้สึกแบบได้ของราคาถูก <laughs> ดีใจดีใจ ลองคิดว่าพี่ได้ตัวละครถูกหรือแพงลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ อ่ะเหลือ5 gem เดี๋ยวลองหาตัวละครเพิ่ม เอ้ยเดี๋ยวนะ Reindeer Speakerman 1 gem อ่ะสอยเลย Reindeer Speakerman เป็นตัวละครแรก ๆ ของเทศกาลที่สามารถป้องกัน stun ได้นะครับ ใช้คำว่าแรก ๆ นะ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแรกนะครับผม เหลืออีก4 gem ใช้ไป6 gem 4 gem นี่ โอ้รถฟาร์มแพงว่ะ หรือเอาโอไฮโอเดี๋ยววะ แต่โอไฮโอมันก็ใช้เงินในการอัพเยอะอะก็ไม่น่าเอามาใช้เนาะ แต่ก็1 gem เองอะแต่ว่ามันใช้เงินอัพเยอะ เพราะงั้นตรงนี้เงินน่าจะไม่พอนะครับ เนี่ยถูกมากเลย Lucky Speakerman ตัวเนี้ยดีมาก ถ้าสมมติเอามาล้างสถานะเนี่ย ส่วนตัวพี่ว่ามันโกงกว่า Medic เยอะเลย แต่4 gem เนี่ยมันก็หาซื้อยากนะ ส่วนมากจะอยู่ประมาณ 5-10 gem เนาะ โอ้ หรือว่าใช้แค่นี้ดี ไม่น่ามีแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองใช้แค่นี้ดูก่อนแล้วกัน Toxic 20 gem ถูกนะ เอาจริงๆเนี่ย Toxic ก็เป็นตัวที่ใช้ผ่าน Nightmare แบบสบายๆนะ แต่ว่าต้องมีตัวทำเงินควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นไม่พอ DJ Speakerman 8 gem เองเหรอวะ ลงมาเยอะมากเลยเนี่ย แต่ก่อนต้องประมาณ 50-60 gem เนี่ย เท่าที่ดูนะครับก็ไม่มีแล้ว จริงๆเนี่ยอยากสอยโอไฮโอนะมัน1 gem เอง แต่ว่าก็นั่นแหละมันใช้เงินในการอัพเยอะเนาะตีเป้าหมายเดี่ยวด้วยก็น่าจะไม่โอเคนะครับข้ามๆไปแล้วกัน อ่ะสรุปนะครับก็ใช้แค่ไอ้3ตัวที่ซื้อมานะฮะก็จะเป็นตัวพ่อหนุ่มกล้ามโตไมโครเวฟนะครับแล้วก็กวางน้อยเรนเดียร์นะฮะแล้วก็ Lucky Speakerman นะครับทีมเนี้ยร้อยทั้งร้อยเลยผ่าน normal อยู่แล้วแต่ hard เนี่ยไม่แน่ต้องลองไปทดสอบกันนะครับผมอ่ะก็จัดแบบ hard มาเลยละกัน ลงตัวอะไรก่อนดีวะ wave แรกๆก็ skip ไปก่อนแล้วกันเนาะคิดว่าตัวแรกถ้าลงไมโครเวฟก่อนน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนน้องกวางเรนเดียร์เนี่ยมันใช้เงินในการลง 500 น่าจะเยอะไป จริงๆ ลง Lucky Speakerman ก็ได้นะ แต่ว่ามันน่าจะไม่คุ้มเว้ย อ่ะ ก็วางไมโครเวฟตรงนี้ไปก่อนละกัน ไมโครเวฟเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการ stun แล้วก็ damage คูณ 3 นะครับ ตัวไมโครเวฟเนี่ย damage คูณ 3 มันมีจริงนะ แต่ว่าโอกาสที่จะติดเนี่ยโคตรน้อยเลย อ่ะ เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวลองอัพตัวไมโครเวฟไปก่อนนะครับ สัก 2-3 เลเวลเนาะ เพราะจำได้ว่าเลเวลสุดท้ายใช้เงินเยอะไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูพี่กล้ามโตคนนี้โยกหัวไปก่อนนะน้องๆ เงินครบ 600 อัพขึ้นเลเวล2นะครับ จริงๆ น้องก็โหดเอาเรื่องอยู่เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเลเวล3ต่อเลย เลเวล3ใช้ 2,000 นะครับผม เอาจริงทุกครั้งที่มี challenge แบบลำบากคนเล่นน้องๆ มักดีใจเสมอ คลิปต่อไปถ้าอยากให้น้องชิคเก้นกุ๊กกุ๊กตัวเนี้ยมันทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ ระหว่างนี้ก็ดูน้องโยกหัวไปก่อนนะครับ กว่าเงินจะครบ 2,000 น่าจะนานอยู่นะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ wave ที่ 10 น่าจะพอนะ 2,000 Wave 10 แหละ ขึ้นเลเวล3 เอ้า ขาดเงินแค่ 4 โอ้โห <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วก็จะบอกว่าคลิปเนี่ยพี่เนี่ยทำการ auto skip ยาวๆนะ คือจะไม่มีการหยุด auto skip เลยนะครับ ก็คือให้มัน run ไปเรื่อยๆนะครับ และเพื่อจะพิสูจน์นะครับว่า auto skip ยาวๆจริงๆ ก็จะไม่มีการตัดสักนิดเลยนะครับ อย่างมากคือกดเร่งคลิปให้เร็วเฉยๆ ตอนนี้คือเตรียมพร้อมแล้ว เผื่อน้องโดน stun นะฮะ ก็เอา Lucky วางแก้เลย เอ้า ไม่โดนเว้ย ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวคิดว่าวางไมโครเวฟตัวที่ 2 เพิ่มดีกว่า เพราะว่าตัวแรกเนี่ยขึ้นเลเวล4ใช้ 6,000 เนาะ วางตัวที่ 2 แถวๆนี้นะครับ ชอบกล้ามตูด กล้ามแขน กล้ามอก ชอบไปหมดเลย <laughs> เนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่พูดอย่างนี้ปุ๊บทุกคนก็แบบพี่ปอนเป็นเกย์พี่ปอนเป็นเกย์ <laughs> ในดีนี่ประจำเลย จากที่ดูระยะวงนะ ถ้าขึ้นเลเวล3จะตีโดนแถวบนแถวกลางแถวล่างพอดีเพราะแค่เลเวล2นี้ก็ตีโดนเกือบหมดแล้วนะ อีกนิดเดียวเอง แปลว่าถ้าวางบริเวณนี้น่าจะคุ้มสุดเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บเงินอีกนิดนึงนะครับ ก็ 400 กว่าก็ขึ้นเลเวล3ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิด โอ้ ดีนะ stun ก่อน เตรียมตัวเลย เตรียมตัว เตรียมตัวแก้ stun ด่วนเลย <laughs> รู้ชะตากรรม วางด่วน เออ นี่แหละ มันคือเทคนิคการเอาตัวรอดนะครับ แม่พี่จรวดระเบิดนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ KO โอเค ขึ้นเลเวล3นะครับ เออ เลเวล3เนี่ยวงมันถึงทั้งบนกลางล่างจริงด้วย ทีนี้ก็ขอทำการเก็บเงิน 6,000 ยาวๆนะครับในการอัพไมโครเวฟขึ้นเลเวลสุดท้าย จริงๆ คลิปน่าจะยาวนะ โคตรอยากแบบตัดให้มันเป็นฉากต่อไปเลยแต่เชื่อว่าถ้าตัดไปนะครับ จะมีกลุ่มหนึ่งมาบอกว่า
ผมรู้นะครับพี่เนี่ยเอา auto skip ออกใช่ไหมตอนที่พี่ตัดข้ามผมรู้นะ
มันต้องมีคอมเมนต์แบบนี้แน่นอนเว้ย เพราะงั้นคลิปนี้จะไม่มีการตัดเลยนอกจากเร่ง speed นะครับ เฮ้ย 6,000 อ่ะ เลเวล 4 ตึงๆเลย damage เนี่ย 2,700 cooldown 0.2 อุ้ย ระเบิด เอ้า อู้ขายก่อน ขายก่อน ดีนะแม่งติด stun ก่อนอ่ะ เดี๋ยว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 อู้ เรียบร้อย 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 ล้างสถานะด่วน เอ้า แม่งตื่นมาโดนต่อไอเวร <laughs> โอ้แย่แล้ว ไมโครเวฟนี่คือหลับไม่พักเลยนะแต่อย่างน้อยก็มี microwave man ตัวหนึ่งเลเวลตันแล้วนะ ตอนนี้ก็เก็บเงินอัพตัวที่2เลเวลตันต่อเลยแล้วกัน เอ้ย คู่ปรับมาว่ะ เตรียมตัวเลยรู้ชะตากรรม โอ้ หลับคู่ล้างด่วนล้างด่วน อ่ะ เอาจริงนะ ถ้าสมมติว่าตาเนี่ยไม่มี Lucky Speaker Man เนี่ย อาจจะบ้านแตกไปนานแล้วนะครับ อ่ะ หลับก็กดวางใหม่ นี่หลับระวางหลับระวาง หลับไม่พักเลยเว้ยตัวเนี้ย หรือว่าควรวางไว้แล้วให้มันเลเวลตันไปเลยดีวะ เอาไงดีวะ แต่เดี๋ยวขยับหน่อยแล้วกัน ใกล้ไปไม่ดี เอาสักแถวๆตรงนี้แล้วกัน เอาไว้แบบมาป้องกันระเบิดหน่อยแล้วกัน อีกอย่างตอนนี้นะครับเรามีเรนเดียร์นะฮะ เรนเดียร์เนี่ยเป็นตัวละครที่กัน stun ได้ เวลาน้องรับ stun เนี่ยไอตัวไมโครเวฟข้างหน้าจะโดนครับ แต่ข้างหลังเนี่ยไม่โดนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนแล้วกันเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยววางไมโครเวฟยาวๆเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวดูตัวระเบิดนะ พอชนปุ๊บ พี่กวางเดียร้อง เอ้ย พี่กวางเรนเดียร์เราก็ไม่ติด stun นะครับ เอาจริงนะคลิปหลังจากเนี้ยพี่โคตรอยากกดข้ามเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรนอกจากที่มาวางแค่ microwave man นะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปข้อมูลสำหรับตัว microwave man นะครับ เผื่อว่าเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่นะครับผม ในเรื่องของ status นะ น้องเนี่ยมีเลเวลตันที่เลเวล4นะครับ แล้วก็มี DPS ถือว่าเยอะมากในระดับของตัวละคร Epic นะครับใช้เงินเลเวล1ถึงเลเวลสุดท้ายอยู่ที่ 8,900 นะครับ แล้วมี damage ต่อวินาทีหรือ DPS เนี่ย ตอนเลเวลสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ 13,500 นะครับผม ถ้าสมมติจัด tier list นะครับ ตัวละคร Microwave Man เนี่ยเป็นตัวละคร Epic ที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่โกงที่สุดในตอนนี้นะ Epic นะครับสำหรับ Epic ต่อไปในส่วนของความสามารถพิเศษนะครับ ความสามารถพิเศษนะครับ Special Ability นะครับก็เขียนไว้ว่าน้องสามารถเอากล้ามตูดของน้องนะครับไป stun ตัวละครพวก toilet ได้แต่โอกาสติดน้อยนะครับผมระยะเวลา stun นะครับอยู่ที่ 3 วินาที ก็ถือว่าสามารถ stun ได้ดีกว่าอัปเกรดด้าน Cinema Man นะครับผมและก็มีโอกาสอันน้อยนิดแบบน้อยนิดมากๆนะครับในการติด damage คูณ 3 นะครับก็คือ Critical Damage และนี่นะครับเลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ตัวละคร Microwave Man เนี่ยเป็นตัวละคร Epic นะครับที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับผมเป็นไงปกตินี่มีน้องๆคนไหนชอบเวลาพี่พูดถึงแบบอธิบายข้อมูลตัวละครไหมเวลาอธิบายทีหนึ่งก็พูดนานเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มา wave 42 แล้วอีกนิดเดียวนะครับ เอาจริงพี่ว่าทีมเนี้ยดูทรงแล้วน่าจะผ่าน hard ได้อยู่นะ ถือว่าเป็นการใช้เท่าไหร่วะ 6 gem เนาะ6 gem ในการลง hard มาได้ไกลมาก แต่ว่าช่วงแรกก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า damage ยังไม่พอ แต่พอหลังๆเนี่ย damage พอปุ๊บ easy เลย หลับตาเล่นก็ผ่าน จริงๆ Reindeer Speakerman เนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ก็คือปล่อยให้มารับ stun อย่างเดียวก็พอไอ้ Microwave Man นี่มันสามารถผ่าน Nightmare ได้ป่าวะ ถ้าสมมติมีตัวฟาร์มเงินอย่างตัว Speaker แม่รถฟาร์มซันต้าอะไรเงี้ย จะเป็นตำนานใหม่นะฮะ เอา epic ไปผ่าน จริงๆ ไอตัว Turkey Camera ก็ damage แรงเหมือนกันนะ ตัวนั้นเป็น epic เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วก็ใช้เงินในการอัพแบบรู้สึกจะเยอะกว่าไมโครเวฟนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้าจำผิดก็แปลว่าน้อยกว่านะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็มา wave 50 เนาะ ตัวสุดท้ายละบอส Toilet 3.0 นะครับ และนี่จะเป็นการผ่าน hard ครั้งแรกของ ID นี้นะครับ เป็นไง ขวาล่างนี่โผล่มาเลยนะ ยินดีกับน้องชิคเก้นกุ๊กกุ๊กในการผ่านด่าน hard ครั้งแรกนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใช้ทั้งหมด 6 gem เองก็สามารถผ่าน hard ได้แล้ว เอาจริงเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าโชคดีนะครับที่ได้ตัวละครมาในราคาถูกเนาะไม่คิดว่าจะได้ซื้อแบบแค่ตัวละ 1-3 gem เอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไกด์สำหรับมือใหม่นะครับที่ผู้เล่นใหม่สามารถทำตามได้นะในการผ่าน hard ส่วน Nightmare เนี่ยคิดว่าทีมนี้ยังไม่สามารถผ่านได้นะครับอาจจะต้องหาตัวมาเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าอยากให้น้องชิคเก้นกุ๊กกุ๊กตัวเนี้ยทำอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย